สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ ก่อนไปวิ่งงานนะครับวันนี้ มาชมพระกัน ฆ่าเวลานะครับ ก็มานะครับ วันนี้นะครับ ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ได้มาบ้านๆนะครับผมเนื้อหามันๆเลยครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับวันนี้เป็นพิมพ์ เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับเพื่อนๆพี่ๆครับ เนื้อหามันๆเลยครับนี่ ครับพอดีเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ได้มาแบบบ้านๆนะครับแล้วก็นะครับ เนื้อหามันๆดีนะครับก็เลยมาให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับชมก่อนนะครับ ก่อนที่นะครับเผื่อท่านจะ <laughs> ธุดงค์ต่อไปนะครับเนาะ นี่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อหาดูดีนะครับดูมันมากเลยนะครับ ก็ธรรมชาตินะครับพระหล่อโบราณก็นะครับเนาะ ผมทำมาหลายคลิปแล้วนะครับเนาะก็จะไม่กล่าวถึงนะครับเอาเป็นดู กันแล้วก็ลงกล้องส่องแล้วกันนะครับ พี่ๆก็ดู ไปด้วยกันนะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ ครับ สมส่วนดีครับ สมส่วนดีนะครับ แล้วก็ธรรมชาติดีนะครับเนาะ เม็ดนี่ครับเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ แล้วก็เนื้อหาเขานะครับนี่ครับจะออก เพื่อนพี่ๆเห็นไหมครับจะออกนะครับเหลือง เหลืองอมเขียวครับองค์นี้นะครับออกโทนนั้นนะครับนี่ เหลืองเขียวๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น เหี่ยวยุบย่นนะครับเนาะ นี่ครับ นี่แต่งต่อไปนะครับมีแต่งงานแต่ง นี่หน่อยนะครับ ก็เป็นธรรมดาของวัดห้วยเขนอยู่แล้วนะครับที่ส่วนมากจะมี แต่งริ้วอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ นี่ตะไบ เก่านะครับ นี่ครับ ข้างล่างก็ออกวันน้าเหลืองอมเขียวนะครับนี่ครับ เรามา ลงกล้องส่องด้วยกันนะครับ นี่ครับเพื่อนเพื่อนพี่ นี่ดูเพื่อนๆพี่ดู ตรงสังคตินะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเหี่ยวยุบย่นนะครับเนาะ เป็นข้าวสารกันนะครับโลหะข้าวสารกันหรือ บางท่านก็เรียกว่าผิวตามุ้งนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่ครับ ตรงสังกะสีด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆพี่อุ้ย อันนี้จะชัดหน่อยนะครับเนาะ ผิวก็สานกันครับเนาะหรือผิวตามมุ้งนะครับ นี่ครับ ในซอกในอะไรก็มีนะครับ การ เหี่ยวนะครับ การแบบ ย่นนะครับการเซตตัวของโลหะนะครับ นี่นะครับ ครับ มันน่ารักดีครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ตะไบเก่านะครับเพื่อนๆพี่ดู ผิวกลับหมดแล้วครับ นะไม่มีคมละไม่มีแบบ ไม่มีการวาวของตะไบแล้วนะครับนี่ครับ ผิวกลับหมดละ นี่ครับ ก็เช่นเคยนะครับเนาะก็ มาดูพระกันนะครับ ก็ดูพิมพ์ดูธรรมชาตินะครับพูดคุยเม้ามอยกันไปตามเรื่องตามราวนะครับก็ ไอเรื่องเกแท้นะครับผมขอข้ามไปนะครับเนาะ ไม่ไหวครับขี้เกียจ มานั่งเถียงอะไรกับใครนะครับเนาะ ก็ ดูเอาครับเนาะคน เล่นเป็นเขามีนะครับเนาะ คนที่ พร้อมจะจ่ายในสิ่งที่ เขาชอบนะครับเนาะ เขาชอบก็ มันก็มียิ่งเปรียบเทียบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินกับพระสมเด็จนะครับ เขาก็จะมีกลุ่มเนาะชมรมอนุรักษ์ชมรมพิมพ์ชมรมเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีกลุ่มแยกย่อยออกไปนะครับ ก็เป็นความสุขของเขานะครับเป็นความสุขของคนคนนั้นนะครับเนาะเราไม่ ก้าวก่ายกันดีกว่านะครับก็สาย ใบนะครับสายออกใบก็ไปตามนั้นก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ ทางนั้นเขาก็ไปเล่นตามของเขานะครับตามชมรมอนุรักษ์อะไรของเขาอย่างเงี้ยครับ ที่เขามีกันทุกวันนี้นะครับเนาะ เขาไปอยู่ในกลุ่มนั้นก็ว่าเขาบางคนก็แบบไปแอนตี้ว่างมงายอะไรอย่างนี้นะครับแต่ หารู้ไหมเขาอยู่ในกลุ่มนั้นเขาซื้อขายกันได้นะครับ ก็อาจจะไม่แพงครับก็หลักพันสวยๆก็หลักหมื่นนะครับเห็นซื้อขายกันนะครับหลักหมื่น ก็คือ เขาก็ happy กันแล้วนะครับก็ happy เนาะเล่นกัน ตามที่เขาเล่นกันนะครับก็เรียกกันก็ ถ้าคนภาษาคนเล่นก็เรียกว่าพระฟอร์มดีนะครับเนาะพระมีมุมพระฟอร์มดีอะไรอย่างเงี้ย งั้นก็คือก็แล้วแต่คุณ ความสามารถนะครับของคนซื้อนะครับเนาะเขาดูเขาจบได้ก็คือ ก็เงินเขานะครับเนาะ <laughs> เอางี้ในการก็เงินใครเงินมันนะครับเนาะ เงินก็คือซื้อความสุขเขาก็ ซื้อความสุขของเขาในแง่นั้นนะครับเนาะ ก็ใคร มีความสุขที่ไปประกวดก็โอเคครับก็ไปใครมีความสุขที่ไปออกไป ก็ไปเนี่ยครับมันมี ความสุขของใครของมันนะครับเนาะ มันจะไปบังคับกันก็ ไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ แต่ก็ไม่ว่ากันดีกว่าครับ จะได้อยู่ร่วมกันได้นะครับเขามีความสุขด้านนี้ก็ปล่อยเขาไป นะครับ ไม่ว่ากัน ก็ง่ายๆก็ชอบใครชอบมันนะครับเนาะ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็ บางทีก็เก๊แท้ก็พระในตำนานก็เถียงกันไม่จบนะครับ เถียงกันไม่จบครับเพราะมันไม่มีใครเกิดทันนะครับ โอเคก็คือมีใบสากลซื้อขายได้จริงนะครับซื้อขายได้จริงแต่ อย่างที่บอกไปนะครับ100 องค์ส่งไป100 องค์มันจะมีสักองค์หรือเปล่าครับเนาะ แต่ในชมกลุ่มชมรมเนี่ยที่เขาเล่นตามที่เขามีความรู้นะครับ100 องค์อ่ะ ขายได้เกินครึ่งแน่นอนครับถ้าเขามีความรู้นะครับเนาะก็60 70 80ก็แน่นอนครับแต่เขา เชื่อ ในสิ่งที่เขาเล่นนะครับในสิ่งที่เขา ในกลุ่มที่เขาเล่นกันนะครับเขา ขายได้เกินครึ่งแน่นอนครับแล้วก็มันอาจจะถูกจริงนะครับ หลักพันนะครับหลักหมื่นนะครับก็ มันก็ เขาก็ happy นะครับเพราะมันก็ ซื้อขายเปลี่ยนมือกันไปนะครับก็ศึกษากันไปนะครับเนาะ แต่ถ้าจะมารอแบบขายเป็นล้านเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็100 องค์ก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าจะขายได้วันไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ใครเคยขายได้ก็เม้นมา คุยกันได้นะครับผม ก็100 คนจะมีถึง ไม่ต้องถึง10หรอกครับเราจะมีถึง5 คนหรือเปล่าที่ขายได้นะครับ ที่เป็นว่าขายได้หลักล้านจริงๆนะครับ เนาะ โอเคนะครับก็วันนี้ก็เมาท์มอยกันพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่รับชมและกดติดตามกันมานะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้ช่องเก่งพรพ่อโสธรด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ